สำหรับวันนี้ หลวงพี่จะพูดถึงเรื่องการ สร้างทีมรวยนะจ๊ะ ซึ่งก็ประยุกต์มาจาก ทิศทั้ง6เนี่ย คำสอนเรื่องทิศทั้ง6ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนเอาไว้เนี่ย ในเรื่องของการสร้าง ทีมรวยนะจ๊ะ ถ้าเราย้อนไปในประวัติศาสตร์จ้ะ ในตำราพิชัยสงครามของไทยนะสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะ ยุค กู้ชาตินะจ๊ะที่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ทรงทำยุทธหัตถีกับ พระมหาอุปราชเนี่ย พระราชโอรสของนันทบุเรงเนี่ยของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ย ยุคนั้นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย ได้ จัดทัพนะจ๊ะตามตำราพิชัยสงครามเนี่ย โดยแบ่งเป็น5ทัพย่อยด้วยกันนะ ได้แก่ทัพหน้านะจ๊ะ ทัพขวาทัพซ้าย ทัพหลวงแล้วก็ ทัพหลังเนี่ย ซึ่งทั้งหมดก็มีเสบียงเนี่ย คอยสนับสนุนเนี่ย ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่านะจ๊ะ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่นะ ก็ มีการจัดทัพอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยเนี่ย แต่ว่า เราต้องมองให้ออกเนี่ย ว่าจัดทัพกันยังไงนะจ๊ะ คำสอนนี้ก็คือเรื่อง ทิศทั้ง6นั่นเองเนี่ย ซึ่งหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินได้ฟังกันมา แต่วันนี้จะมาพูดอีกนัยยะหนึ่งนะจ๊ะ คือนัยยะของการสร้างทีมรวยนะ มีทั้งหมด6ทัพด้วยกันนะ คือทัพหน้าทัพซ้ายทัพขวาทัพหลวงทัพหลังแล้วก็ ทัพเสบียงนะจ๊ะ เรามาดูทัพหน้ากันนะเนี่ย ทัพหน้าในที่นี้นะจ๊ะก็หมายถึง บิดามารดาและก็ บุตรเนี่ย ถือว่าเป็นทัพหน้านะจ๊ะ ก็คือทิศเบื้องหน้าเนี่ย มารดา บิดา เป็นทัพหน้า ของเรายังไงเนี่ย ในนัยยะนี้นะจ๊ะ ถ้าเราคิดสักนิดหนึ่งเนี่ย ประสบการณ์หรือความรู้อะไรบางอย่างเนี่ย เนื่องจากท่าน มีประสบการณ์มามากกว่าเรา เจอโลกมามากกว่าเราเนี่ย เพราะฉะนั้นบางเรื่องบางราวเราไม่จำเป็นจะต้องทดลองเนี่ย หรือหาประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ย เพียงแค่ไปถามท่านก็ เราก็รู้แล้วนะจ๊ะ เรารู้แล้วซึ่งก็ย่นย่อนะย่นย่อระยะทาง ที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เยอะทีเดียว ซึ่งหลวงพี่ก็สังเกตว่าประสบการณ์และความรู้หลายๆอย่างของหลวงพี่ก็ได้มาจากโยมพ่อโยมแม่นั่นแหละ เราไม่จำเป็นจะต้องไปทดลองอะไรด้วยตัวเราเองเลยเนี่ย แค่ศึกษาเรียนรู้จากท่านเนี่ย ท่านจึงเปรียบเสมือนทัพหน้าของเรา ถ้าเราดูแลท่านให้ดีนะจ๊ะ ก็เหมือนท่านเป็นทัพหน้าของเราอะนะจ๊ะ เราดูแลท่านยังไง ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้บอกเอาไว้นะจ๊ะ ไหนลองอ่านพร้อมๆกันสิจ๊ะ 1 2 3จ้ะ
บุตรธิดาพึงบำรุงมารดาบิดาดังนี้ 1. ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ 2. ช่วยทำกิจของท่าน 3. ดำรงวงศ์สกุล 4. ประพฤติตนให้เหมาะสมกับความเป็นทายาท 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน
เราสังเกตนะเจ้าว่า ข้อพึงปฏิบัติ ต่อมารดาบิดาซึ่งเป็นทัพหน้าของเราเนี่ย ท่านให้ดูแลไม่ทอดทิ้งเนี่ยนะ ทั้งสองโลกเลยเนี่ย คือต้องดูแลท่านทั้งสองโลกเนี่ย คือโลกมนุษย์กับ ปรโลกนะ คือแม้ท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ย ก็ยังต้องดูแลท่านต่อไปนะ โดยการสั่งสมบุญและอุทิศบุญไปให้ท่านนะจ๊ะ ซึ่งความจริงสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ย ก็ได้ที่เรานั่นแหละนะ ก็ได้ที่เราทั้งนั้นเลย เรา ปฏิบัติกับท่านอย่างไร ต่อไปบุตรหลานของเราก็ จะปฏิบัติกับเราอย่างนั้นแหละนะจ๊ะ มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันนะ ก็สังเกตว่า หลายคนเนี่ย ประสบ ความสำเร็จในชีวิตเนี่ย โดยการต่อยอดจากมารดาบิดาเนี่ย ซึ่ง เปรียบเสมือนทัพหน้านะจ๊ะ ยิ่งธุรกิจของพวกเราเนี่ย พวกเราก็เปรียบเสมือนเป็นทัพหน้าของบุตรธิดาเลยใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยในธุรกิจเนี่ย บุตรธิดาลูกหลานของเราเป็นยังไงจ๊ะ เป็นยังไง ก็ สบาย <laughs> หรือไม่ก็ สามารถต่อยอดธุรกิจกับพวกเราต่อไปได้เลยใช่ไหมจ๊ะ นี่แหละที่ มารดาบิดาเนี่ย จึงเปรียบเสมือนทัพหน้าของเรานะจ๊ะ กลุ่มที่สองนะจ๊ะก็คือ บุตรธิดาเนี่ย นะบุตรธิดาเนี่ย ก็เปรียบเสมือนทัพหน้าของเราเหมือนกันนะ ถ้าเราเลี้ยงดูแลได้ดีนะจ๊ะ เพราะกิจการหรือ ภารกิจอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เราต้องอาศัยบุคคลที่เราไว้วางใจนะ ไปทำภารกิจแทน ถ้าเรานึกถึงในยุคของการทำศึกสงครามเนี่ย จะส่งใครไปเป็นทัพหน้าเนี่ย บุคคลนั้นเป็นยังไงจ๊ะ ก็ต้องเป็นบุคคลที่เรา ไว้วางใจ ถูกไหมเอ่ย อันนั้นยุคศึกสงคราม แต่ถ้าเป็นเรื่องของการ ทำธุรกิจเนี่ย หรือภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราจะส่งใครไป ทำงานภารกิจแทนเราเนี่ย เราก็ต้องส่งบุคคลที่เราไว้วางใจไปใช่ไหมจ๊ะ แล้วใครล่ะที่เราจะไว้วางใจเท่า ลูกหลานของเราไม่มีหรอกนะจ๊ะ ถ้าเราดูแลลูกหลานของเราได้ดีเนี่ย ซึ่ง สิ่งที่พึงปฏิบัติต่อ บุตรหลานนะจ๊ะที่มารดาบิดา พึงปฏิบัติต่อลูกหลานมีอะไรบ้างอ่ะลองอ่านพร้อมๆกันนะจ๊ะ1 2 3
มารดาบิดาอนุเคราะห์บุตรธิดาดังนี้ 1. ห้ามปรามจากความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาคู่ครองที่สมควรให้ 5. มอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสอันสมควร
จ้ะ เราดูเนี่ย ถ้าเราจำอะไรไม่ได้ก็ให้จำ3อย่างนะจ๊ะ คือเลี้ยงลูกให้เก่งและดีนะ แล้วก็ มีสตางค์นะ <laughs> แค่เก่งอย่างเดียวไม่พอนะต้องดีเนี่ย ดีอย่างเดียวไม่พอต้อง มีสตางค์ด้วยนะจ๊ะ สอนเลี้ยงให้เก่ง เลี้ยงให้ดีนะจ๊ะแล้วก็ มีสตางค์ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะ โอ้ บุตรหลานหรือลูกหลานของเรานี่ ก็ เป็นทัพหน้าให้เราได้อย่างดีเลยนะจ๊ะ อันนี้คือ ทัพที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อมาทัพ ที่สองนะจ๊ะ คือทัพขวาเนี่ย ทัพขวาคืออะไร ทัพขวาก็ได้แก่ ครูบาอาจารย์นะจ๊ะกับ ลูกศิษย์เนี่ย ทำไมถึงเป็นทัพขวานะ คนเราส่วนใหญ่จะถนัดขวาใช่ไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ
จะทำอะไรก็ เอาขวานำก่อนเนี่ย เขียนหนังสือก็มือขวา อะไร อะไรที่มันต้องใช้ความถนัดเนี่ยเราจะใช้มือขวาเนี่ย ในนัยยะของการทำงานนะหรือการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยนะจ๊ะ หรือใน ความเป็นอยู่ในสังคมเนี่ยนะ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยนะคือ ความรู้ ความสามารถนะจ๊ะ สติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ย ใครมีการศึกษาดี มีความรู้ดีมีความสามารถดี ความเป็นอยู่ก็จะประณีตกว่าคนอื่นๆและได้รับการยอมรับจากสังคมมากกว่านะจ๊ะ สังเกต ก็แล้วกัน เวลาองค์กรหรือบริษัทไหนเขาเปิดรับสมัครงานเนี่ย แทบจะทุกองค์กรเลยนะ จะกำหนดคุณสมบัติคือ วุฒิการศึกษาเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือไม่เก่งจริงเลยนะ แต่ดูที่วุฒิก่อน วุฒิการศึกษาก็ เป็นสิ่งที่การันตีได้อย่างหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หรือ ลูกศิษย์นี่นะ ก็ถือว่าเป็นทัพขวาเลยเนี่ย ถ้าหากว่า ได้รับเรามีครูบาอาจารย์ที่ดีนะ เรามีครูบาอาจารย์ที่ดี เราก็มีโอกาสที่จะมีความรู้มีความสติปัญญาความสามารถที่ดีเนี่ย และครูบาอาจารย์ที่ดีดีมากๆบางท่านเนี่ย นอกจากจะให้ความรู้เราแล้วเนี่ย ยังคอยส่งเสริมให้เรามีความเจริญก้าวหน้าอีกเนี่ย เรามาดูว่าแล้วเราควรพึงปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ของเราอย่างไรนะจ๊ะ สิ่งที่เราควรพึงปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์นะจ๊ะ อ่านพร้อมๆกันจ้ะ1 2 3
ศิษย์พึงบำรุงครูอาจารย์ดังนี้ 1. ลุกต้อนรับแสดงความเคารพ 2. เข้าไปหา 3. ใฝ่ใจเรียน 4. ปฏิบัติ 5. เรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ
จ้ะ โดยสรุปก็คือ ให้เราศึกษาเล่าเรียนด้วยความ เคารพนะจ๊ะ ศึกษาเล่าเรียนด้วยความเคารพเนี่ย อันนี้ คือครูบาอาจารย์เนี่ย ยังไงเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ ใครให้ความเคารพท่านมากกว่า ท่านก็มีอารมณ์ที่จะ สอนคนนั้นนะมากกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องนี้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเคยเล่าให้ฟัง ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย เทคโนโลยีบางอย่างนะ หรือความรู้บางอย่าง ที่เคยมีมาในอดีตเนี่ย แต่ทำไมมัน สาบสูญไปหรือมันสูญหายไป ไม่มีการสืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันนะจ๊ะ ท่านก็ไม่เข้าใจจนกระทั่ง ท่านได้มีโอกาสไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย ตอนนั้นท่านไปที่ออสเตรเลียเนี่ย ก็เข้าไปศึกษาเล่าเรียน ในสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง ตอนนั้นท่านถึงได้เข้าใจว่า ทำไมความรู้บางอย่างเทคโนโลยีบางอย่างในอดีตเนี่ยนะ มันสูญหายไป อ๋อ ก็เพราะว่าการศึกษาเล่าเรียน ในยุคที่ท่านไปเรียนเนี่ยนะ ศิษย์ไม่ได้ให้ความเคารพกับครูบาอาจารย์เลย ศิษย์มองครูบาอาจารย์ว่าเป็นลูกจ้างสอนหนังสือ เพราะฉะนั้นเวลาเรียนก็ไม่ได้ให้ความเคารพเนี่ย นั่งคุยกันในห้องบ้าง จีบกันในห้องบ้าง หรือบางครั้งเวลา ศึกษาเราเรียนก็ เอาเท้าพาดโต๊ะหันไปทางครูบาอาจารย์บ้าง หรือบางครั้งก็ เตรียมคำถามมาเพื่อจะถามครูบาอาจารย์ให้ จนมุมบ้างเนี่ย ท่านเลยรู้ว่าอ๋อเนี่ย เป็นอย่างนี้ครูบาอาจารย์ก็หมดอารมณ์สอนเนี่ย แต่ท่านเนี่ยมีพื้นมาดี คือเป็นคนไทยเนี่ย ให้ความเคารพกับครูบาอาจารย์ ก็เลยกลายเป็นว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ เมตตาท่านมากกว่าคนอื่นๆเมตตาชาวต่างชาติมากกว่า ถึงกับ ชวนท่านไป รับประทานอาหารที่บ้าน ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะในยุคนั้นเนี่ย ที่ฝรั่งจะเชิญใครมาทานข้าวที่ทานอาหารที่บ้านเนี่ยนะ แต่ท่านก็ได้รับเกียรติได้รับความเมตตาจาก ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ การเรียนหรือการศึกษาด้วยความเคารพเนี่ย มัน มีผลอย่างนี้นี่เอง และการเรียนการศึกษานั้นเราควรจะให้ความเคารพในการศึกษานะจ๊ะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะ ฝึกให้เป็นอุปนิสัยนะจ๊ะ ทำได้อย่างนี้นะเราจะมีทัพขวาที่ดีนะ เพราะนอกจากเราจะได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์อย่างเต็มที่แล้ว ครูบาอาจารย์ ยัง คอยสนับสนุนส่งเสริมเรา ในหลายๆเรื่องนะจ๊ะ กลุ่มที่สองก็คือนะจ๊ะ ลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ ในชีวิตของคนเรานี่นะจ๊ะ ในชีวิตของคนเราเนี่ย ยังไงก็หนีความเป็นครูไปไม่พ้นเนี่ย มากบ้างน้อยบ้าง แต่เราก็หนีความเป็นครูไปไม่พ้นนะ จะต้องมีอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรารับบทบาทในการสอน ในการแนะนำสั่งสอน หนีไม่พ้นนะ ยิ่งเป็นผู้นำด้วย หนีไม่พ้นนะจะต้องให้คำแนะนำสั่งสอนให้กับดาวไลน์นะ คราวนี้ สิ่งที่เราควรแนะนำในการสั่งสอนเนี่ย คืออะไรเราอ่านข้อพึงปฏิบัติก่อนนะจ๊ะ อ่านพร้อมๆกัน1 2 3จ้ะ
ครูอาจารย์อนุเคราะห์ศิษย์ดังนี้ 1. ฝึกฝนแนะนำให้เป็นคนดี 2. สอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง 3. สอนศิลปวิทยาให้สิ้นเชิง 4. ยกย่องให้ปรากฏในหมู่เพื่อน 5. สร้างเครื่องคุ้มกันภัยในสารทิศ คือสอนให้ศิษย์ปฏิบัติได้จริง นำวิชาไปเลี้ยงชีพทำการงานได้
โดยภาพรวมก็คือ ตั้งใจสอนนะ คือตั้งใจสอนนะ คำว่าตั้งใจสอนเนี่ยนะ ตั้งใจขนาดไหน เรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่านทรงตรัสสอนพระภิกษุเอาไว้ ว่าหากว่าภิกษุจะแสดงธรรมเนี่ยนะ ให้ตั้งใจแสดงธรรม เหมือนกับราชสีห์ ที่ตั้งใจตะปบเหยื่อ เป็นยังไง ราชสีห์เวลาจะตะปบช้างนี่นะ คือราชสีห์ไม่ใช่สิงโตนะ ตระกูลเดียวกันแหละ แต่ว่าสูงกว่าเนี่ย ชั้นสูงกว่าตัวใหญ่กว่ามีกำลังมากกว่า ราชสีห์เวลาจะตะปบช้างเนี่ย จะต้องตะปบด้วยความระมัดระวัง พอถ้าตะปบพลาดนี่ จะเสียชื่อราชสีห์หมดเนี่ย แล้วก็ถ้าจะตะปบกระต่ายแล้วก็ ยิ่งต้องตะปบด้วยความระมัดระวังเลย เพราะถ้าตะปบพลาดนี่ เป็นไงจ๊ะ ชื่อเสียงของราชสีห์ ย่อยยับ <laughs> อะไรนะแค่ กระต่ายตัวเดียวก็ เป็นไงจ๊ะ ตะปบไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะสอนใครเนี่ยนะ ก็ต้อง ตั้งใจ คือต้องมีการเตรียมตัว เตรียมตัวในการเทศการสอนอย่างดีนะเตรียมตัวในการอบรมสั่งสอนอย่างดีนะจ๊ะ นี่คงจะรวมไปถึงการเขียนแผนด้วยมั้ง <laughs> การเขียนแผนการสปอนเซอร์ใช่ไหมจ๊ะ ก็ ต้องตั้งใจนะ มีการเตรียมพร้อมมาอย่างดีนะจ๊ะ ถ้าเราทำได้เนี่ยนะ ลูกศิษย์ของเราเนี่ย ก็พร้อมที่จะเป็นทัพขวาให้เราเลยนะ เป็นทั้งแหล่งข้อมูลเนี่ย เป็นทั้งแหล่งความรู้ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนางานพัฒนาธุรกิจของเราให้เติบโตนะจ๊ะ เอาละจ้ะวันนี้คงพูดได้แค่2ทัพนะจ๊ะนี่มัน5 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย ที่เหลือเดี๋ยวไว้สัปดาห์ต่อไปกันแล้วกันนะจ๊ะ เอาละจ้ะขอให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนเลยจ้า
สาธุ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ